ไอ้ปืนขโมยรถใครอ่ะ
ปืนเหี้ยอะไรสัตว์
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูเป็นประธานนะเฮ้ย
<laughs>
สวัสดีครับผมผม MG Exodus นะครับผมตอนนี้ผมสตรีมอยู่ใน Nimo ที วี นะครับถ้าใครอยากจะเข้ามาดูนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่านะครับผม search คำว่า MG Exodus นะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ
หรอเพื่อน เราได้ยินเปล่า
ดีรู้ตอนพี่อะไรเนี่ย
ทำไม
อยากเชิญเหรอไอสัตว์
อยากเชิญก็แค่เปิดครับพี่
ฮะ ก็มาเจอตัวดิ
หน้าเหมือน
ได้เดสัตว์
มันทำอะไรอ่ะ
เอ้ยมันแตก
เฮ้ยมันมันโรงเรียนอะไรอ่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ มันมันปากดีเหรอ
ดีดีกูลงไปมันวิ่งหนีกูเฉยเลย <laughs> วิ่งหนีอย่างกับหมา วิ่งไงรอนายกมาอยู่เนี่ย เหี้ยวิ่งหนีอย่างกับหมาเลย หนึ่งหนึ่งเปล่าไอสัตว์ มันเปล่ากูเปล่ามึงอะ เอาละครับ เอาละครับตอนนี้นะครับผมยังไงครับ ใส่กันแล้วมีดกับมีดกับโอ้โห สองทีร่วงเลยเหรอวะ เฮ้ยมึงอ่อนเกินไปหรือเปล่า
ที่นี่มันไม่ได้ปั๊มยาเลย
มึงอ่อนเกินไปหรือเปล่าไอ้หนุ่มฮะ ทำอะไรได้บ้างเนี่ยฮะ
ให้ยาวเกินได้น้อง
มันเป็นอะไรอะครับมันเป็นเฮียอะไรอะ
ฟรีด้วยไอสัตว์มึงอะนอนตายไปเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย ตะกี้หมาขี้ตรงนั้นพอดีนะโอ้โหหน้ามึงเต็มเลยนะเฮ้ย เหม็นเปล่าเพื่อนมึงเหม็นเปล่าเพื่อนถามจริงเหม็นเปล่า
เอ้ยเฮียกู ไม่น่าเลย
ขี้หมาได้เพื่อนตรงนั้นขี้หมาเนี่ยมึงเอาหน้าคุกขี้หมาเนี่ยนะ
กูน่าจะเอาหมัดเตะแบบหนึ่งหนึ่งกับมึงไปเลยว่ะไอ้เฮีย
มึงตื่นมาวัดไหมมึงอยากตื่นมาวัดเปล่าแค้นเปล่ามึงอะฮะ แค้นเปล่า ไม่บอกพวกมาไอ้สัตว์ กูช่างโกนด้วย ยาฮู ยาฮูลาบิจู เอ้า เฮีย ลอยไปไหนแล้ววะ ลอยหายไปไหนวะ
สายสาย
ช่วยหน่อยครับ มาแล้วข้างหลังข้างหลังข้างหลัง สวยกันหน่อยครับกันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ตัดให้ก่อนตัดให้ เป็นไม่ตัดให้กูวะ
ใครซื้อสกินดาววุฒบ้าง อ้าว ไปเกีย อะไร
ไอ้เฮีย
แต่เป้าชิปก่อนดีเพื่อน
ยาฮู
ได้
เอาดิพี่ เอาดิ เอาดิ เอาดิ
ตาย
ตายเชี่ยตาย ตายพี่ตรงนี้
แต่พวกนี้มันมันกระจอก มาปะ มึงขึ้นไปดิเฮีย
ชอกเอ้ย ไปอีก เฮียเนี่ย รถมอไซค์เปล่าทำสตอรี่ได้เปล่าวะ
ได้
อ้าว ไอ้ปืนขโมยรถใครอ่ะ
ปืนเฮียอะไรสัตว์
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูเป็นประธานนะเฮ้ย
สวัสดีครับประธานสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
ยุบปอกแขนด้วย
ขอสวัสดีครับประธานสวัสดีสวัสดีครับ กี้ผมเลือดผมพุ่งพล่านไปหน่อย
เนี่ยอย่างชอบ
เลือดผมพุ่งพล่านไปหน่อยครับ
พวกเลือดเลือดร้อนเนี่ย
เลือดผมมันพุ่งพล่านไปหน่อยครับประธานสวัสดีว่ะ
เอาเลยเปล่ามีแค่นี้เอาดิเอาเลย
หนียังหมาไอ้เหี้ยตายไปควาย
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
นาทีกรุณาออกก่อนของหายไม่รับผิดชอบเด้อ
เอ๊ะ
แทงโง่อยู่เลยไอ้สัตว์ โอ้ไอ้เหี้ยลุมกูไอ้เหี้ย โอ้ไอ้เหี้ย มีดก็แรงเกิน ทำไมเก็บมันมาเรื่อยๆเลยอ๋อไอ้เหี้ยโรงเรียนอยู่นี่วะไอ้เหี้ย แม่งทุกคนเมาแม่งหน้าโรงเรียนกูก็ว่าอยู่แม่งไม่หมดสักทีว่ะ อ่า
L S P D, stop your vehicle now!
ไอสัตว์ยาก็ไม่ไม่มีอยู่
ผมชุ่มถอยไม่ได้วะ บอกไม่มีใครอยู่ มันไม่ไหวแล้วนะเอาจริงๆอ่ะเมื่อกี้ถ้าเกิดไอ้พวกนี้ไม่มานะ
ใช่
ตบด้วยด้ามปืนอ่ะ
ช่วยกูด้วยเพื่อนช่วยกูด้วย
ไอแมวชุบแมว
โอ้โหแล้ว
ชุบได้ชุบแมว
เวลาเนี่ย
ชุบดีๆชุบไม่ถูก
ปุ๊บผมมาเกิดที่ชิงธงเฉยเลย
โรแบ็กเหรอ
เออมัน rollback กลับมาชิงธง
ช่วยกูด้วยเพื่อนช่วยกูด้วย
อ่านั่น
ตอนช่วงแรกๆอะไม่เป็นแล้วพอเล่นไปนานๆอะมันเริ่มเริ่มเป็นละ
เออช่วยแมวช่วยชุบต่อเลยแมว
เป็นจนจำได้อะ ประมาณนักตายห้าครั้งแรกอะ ตอนเข้าประเทศใหม่ๆอะ มันยัง
แมวกูโดนตีเหรอ มึงตีแมวกูเหรอ
ชื่อไล่ชุบหน่อยไล่ชุบ
แต่พอเริ่มเกินห้าครั้งปุ๊บแม่งเริ่ม rollback กลับไปที่เดิมที่เดิมตลอด
เอาเลย
แต่เมื่อกี้ผมตายที่
มึงทำอะไรเพื่อนกู
สี เนี่ยโรงเรียนที่คุณเอ็ม
ตายยัง
จี
มาหลัง
มาหลังมาดูนะผมตายครั้งต่อไปผมก็จะไปเกิดที่นั่นแหละ
ชุบหน่อย
มันจะ save
โอ้โห
save ไอ้อะไรวะที่เราตายครั้งที่แล้ว
จอยยิกยิกแค่นั้นแหละ กูตายแล้วกูตายแล้วมึงไม่เห็นเลือดออกหรอ เอ้า กูโดนอะไรวะ
ครับ
ชุบดิชุบดิใครนี่
ชุบลายมึงไอ้เหี้ย
ใครนี่ MG ป่ะนี่เออใช่เออสวย
ต่อชีวิตมึงเนี่ยประธาน
โอเคโอเคต่อชีวิตว่ะ
มึงติดหนี้บุญคุณกูเนี่ยประธาน
เชียร์ดิติดหนี้บุญคุณด้วยว่ะ
โอ้ย
เอามาดิเอาดิข้าง
ประธานกูเสียเรียบมันประธานกูเสียเรียบมันมาชุบกู
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ เอาดิเออ ถือว่านี่ครั้งนี้เราหายกันนะ เออแล้วเมื่อกี้ ชุบไอ้ปืนไปแล้วไอ้ปืนหายไปไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า มีเบอร์ไอ้ปืนปะ
ไม่มีอ่ะ
กลับไปโรงเรียนกันแล้ว
อะไร เอาไหม ไม่เคยจะ
ตีดิ
หกสี่ศูนย์หกสี่ศูนย์
โอ้โหโดนปืน
อุ้ยโอ้โหอีกแล้วขอโทษเลยเพื่อน
โรงเรียนแม่งดิ โรงเรียนล้างดีกว่า น่าสมเพชเวทนาจริงพวกมึงเนี่ย
และกูไม่สนว่ามึงเป็นใครสันพวกกูได้หมดตอนพวกกู on the flight สันมึงโดนกูไล่ก่อนถ้าพลาดมาเจอกูชะตาชีวิตมึงใกล้จบได้รับคาตีนถ้าพวกมึงทำให้กูโกรธก็พวกกูเองโซนได้แล้วมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใครไฟพวกกระจอกกูไม่จำเป็นต้องสนใจกูล้มและลุกตลอดกูบอกตัวเองไม่เป็นไรที่พวกกูใส่โซก็เพราะว่ากูไม่กลัวตายก็พวกกูเองโซนได้แล้วมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใครไฟพวกกระจอกกูไม่จำเป็นต้องสนใจกูล้มและลุกตลอดกูบอกตัวเองไม่เป็นไรที่พวกกูใส่โซก็เพราะว่ากูไม่กลัวตาย